ตะคริวจะกินเท้าไหม
วันนี้ก็มา Peak Tram เป็นตัว ที่มาชมวิวข้างบนนะครับเป็นยอดเขา แล้วก็มาเจอพี่อาร์ตที่นี่กับ น้องบอส ไหนแนะนำครับสวัสดีครับนี่ special guest มีพี่อาร์ตกับน้องบอส ก็มาด้วยกันมาที่ Peak Tram แล้วเดี๋ยว ตอนนี้รอรถรางขึ้นไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นไปแล้วดูกันฮะ
三分钟内到达。
ฮัลโหล ตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนของ Sky Terrace นะฮะ เป็นตัว Peak ของตัว Peak Tram นี่แหละ ขึ้นมาสูงสุดละ เป็นวิวรอบๆของ Hong Kong เลยเป็นจุดชมวิวที่เขารู้จักกันแบบว่ารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ขอระบายนิดนึงเรื่องค่าโง่ คือเราเอาตั๋วมาเราซื้อจากสนามบินประมาณหกสิบห้าเหรียญแล้วก็ หาย <laughs> เลยต้องซื้อใหม่เมื่อกี้อีกสามสิบเหรียญเซ็ง ตอนนี้เป็นวิวของ Hong Kong ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาลูนี่เป็นฝั่งเกาะ Hong Kong เห็นตรงตึกสูงๆด้วยเนาะ ตรงนู้นเป็นฝั่งเกาลูแล้วเนี่ยฝั่งเกาะ Hong Kong ทั้งหมด จากที่พักของเราก็ตรงนี้ก็ใกล้หน่อย เป็นจุดชมวิวระหว่างสองฝั่ง กลางคืนก็จะมีแสงสีเสียงฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเป็นซิมโฟนีตรงนี้ว่าเป็นยังไงแบบ
โอ้เขาบอกว่าลำปางหนาวมาก Hong Kong หนาวกว่า
ลำปางหนาวมากนะเหงามากหรือเปล่า มีตากล้องเข้ามาถ่ายภาพกันด้วย แผนที่แผนที่ แผนอย่างนี้ด้วย อันนี้เป็นแผนที่ตึกทั้งหมด มีตึกอะไรบ้าง รูปร่างแบบไหน สูงแค่ไหน
เนี่ยตึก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 นี่ฉันเล่นเกมอะไรอยู่ซิมซิตี้เหรอ
ใช่ SimCity มีแผนที่ตึกด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมารับชมทัศนียภาพเราถ่ายก่อน <laughs>
วันนี้คนไม่เยอะ
อืมวันนี้คนมาเยอะวันนี้วันศุกร์
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ท่าทางจะแตก <laughs> มีกล้องส่องทางไกลด้วย
อืม ติดเลนส์ super tele ได้ไหม
ตกลงคือเราถ้าเราส่องไปเราจะไปเห็นบ้านใครใครอาบน้ำอยู่เลยอย่างงี้เนาะ
โอ้ยอยากได้บ้านแบบนี้บ้านแบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ข้างบนแบบเป็นสตูดิโอแบบฝรั่งอ่ะ แล้วก็แบบเป็นสวนอยู่บนดาดฟ้า
น่ารักเนอะ
อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นจำได้ไหมฉากกี่เพ้า
กี่เผานี่มีความลับใช่ไหมกูอยากรู้มากกับอีแค่กี่เผา
เรามาตามรอยกี่เพ้ากันอยู่
เอามาแต่งเพลง อะไรก็ดีอ่ะเสียงร้องก็เพราะ
ขาดแต่เนื้อหา
เนื้อหาอะไรวะกับอีแค่กี่เผา
เย็นดีนะอากาศตอนนี้แต่แบบไม่ได้หนาวเกินไปถ้าเกิดใครขี้หนาวก็อาจจะ
นิดนึง
อาจจะหนาวนิดนึงแต่ว่านี่มันอากาศเย็นๆสบายๆ
คืออีเกมใส่แค่เสื้อกล้ามกับเสื้อเชิ้ต
ได้
แต่เมื่อวานหนาว
เมื่อวานหนาวหนาวแบบช่วงตอนเย็นๆนะฮะหนาวมากจนแบบต้องไปเปลี่ยนชุด <laughs> เนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนชุดแค่เข้าไปเอาเสื้อไอ้นี่ก็เวอร์
แค่แบบเสื้อ เรานึกว่ามันจะหนาวเราเลยหยิบอันนี้มาแต่เมื่อวานหนาวจริง ตอนนี้แบบฮวงจุ้ยดีเนาะมีทะเลเสร็จก็มีภูเขา
ฮวงจุ้ยดีแต่ไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าชะนีส้นสูงจะลำบากมากนะฮะ อยู่กรุงเทพก็ว่าลำบากแล้วมา Hong Kong ถึงพื้นมันดีแต่
โอเคเดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่าเราจะลงไปที่ไหนกันต่อนะครับ
เมื่อก่อนนี้อยู่รัชดาตอนนี้ย้ายไปแล้ว
ไม่รู้จัก ฮัลโหล หน้าบ้านไหม
ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้อยู่ที่ Ngong Ping กำลังรอขึ้นกระเช้าคริสตัลเป็นกระเช้าที่พื้นจะใสมากแต่ว่าคิวยาวนี่แบบมาตั้งแต่มาถึงที่นี่ตั้งแต่บ่ายสามแล้วแบบที่อึ้งที่สุดก็คือ นั่งรถไฟฟ้าเห็นสถานีมันนิดเดียวนะแต่นั่งปาเข้าไปเกือบชั่วโมง ใครคิดจะมาก็เตรียมตัวดีๆแล้วกันแล้วก็
แฟนลง
ตอนนี้ต่อแถวมาร่วมชั่วโมงกว่าแล้วเรากำลังจะได้ขึ้นไปไหว้พระสักทีไม่งั้นเราถือว่ามาไม่ถึง Hong Kong
ถามผู้ร่วมทริป
ถามผู้ร่วมทริปหน่อยฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางกันแสนนานอันนี้
อ๋อก็โอเคครับ <laughs> รอนานดีครับ
แล้วก็มีคนบ้ามือถืออีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง สัมภาษณ์หน่อยฮะเป็นไงครับมาเที่ยวตรงนี้
ครับรู้สึกโอเคครับ
อืม
โอเค
ครับ ก็หนาวดีครับ แล้วก็คิวยาวมาก อาหารก็อร่อยดีครับ
แต่งเต็มยศมากนะครับ
ไม่เต็มยศเขายืมมือถือมาใช้
โอเคเดี๋ยวรอขึ้นตรงกระเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวดูกันต่อ
ไม่ตั้งตัวเลยครับจริง
สนุกไหมฮะนั่งข้างล่าง
ๆสนุกมากครับ เรากำลังมีโลกส่วนตัวของเราอยู่
แถวนี้อยู่ Ngong Ping วิลเลจเรากำลังหาทางขึ้นไป เป็นหมู่บ้านที่จะเป็นร้านอาหารผสมกันนะฮะ แล้วก็แบบว่าตรงนู้นมีไอติมน่ารักด้วยน่ากิน แต่ว่าหนาวจัง <laughs> จะกินตอนนี้เหรอ จะดีเหรอ เดี๋ยวจะเดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วไปขึ้นบันไดไปหาไหว้พระใหญ่อะครับ ไปกันเลยปะ ตอนนี้เรากำลังเดินตรงไปเรื่อยๆ ผ่าน Ngong Ping วิลเลจเพื่อจะขึ้นบันไดไปไหว้พระใหญ่ มีของฝากด้วย ว้าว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  ตอนนี้มาเดินถนนสารพัดเทพกัน จะมีเทพต่างๆเยอะแยะฮะ จะเป็นเทพของจีน ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเป็นเทพที่พิทักษ์ ต่างๆ รวมถึงพิทักษ์พุทธศาสนา ที่จะมีสังเกตอาวุธได้ของแต่ละองค์ อย่างเช่น องค์นี้ องค์นี้เนี่ยอาวุธจะเป็นวัชระ ซึ่งตัวอาวุธวัชระตัวนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธในนิกายมหายาน ลองดูได้ฮะ อาวุธขององค์ท่านนี้ ตัวนี้เป็นอาวุธของพุทธศาสนานิกายมหายาน ก็ จะเป็นเทพทั้งสิบสองที่พิทักษ์พุทธศาสนา ตรงนี้เป็นถนนเทพแล้วก็จะเป็นประตูตรงนู้นให้เดินขึ้นไปครับ
ไม่ขึ้นได้ไหมชักลอกมีไหมเนี่ย ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ใช่ ไป
ดูคนเหนื่อย
เหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ยสบาย ไหวแล้วเกาะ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 นี่หน่อยไหม
อ่า ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว ชั้นบนสุดของ วิหารนี้ พระใหญ่อยู่ด้านบน ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะศิลปะของพุทธมหา เอ้ย พุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่ง ลักษณะเท่าที่เราดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเทพจีนที่เขาเชื่อในเรื่องของนางฟ้า แล้วก็มีพุทธองค์อยู่ด้านบนอย่างที่เราเห็นตอนแรกนะครับ รอบๆเนี่ยก็จะเป็น นางนางสวรรค์ทั้งหมดที่ที่จะอยู่แล้วก็จะแบกสมบัติพุทธไว้ ซึ่งเขาเชื่อว่าสมบัติเหล่านี้เนี่ยมีอำนาจในการที่จะปกป้องคุ้มครองปัดเป่าเพศภัยทั้งหลาย มันจะมีตั้งแต่หีบสมบัติมีตั้งแต่วัชระอย่างที่เราเห็นไปตอนแรกที่อยู่ด้านล่างที่เป็นลานถนนของเหล่าเทพเหมือนกัน ตรงนี้คือเขาจงใจสร้างให้เป็นวงกลม อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าศิลปะกับศาสนาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณละ นี่เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเลื่อมใสในศาสนา แล้วก็ใช้เป็นวิธีที่ดีในการที่จะให้คนเข้ามาหาศาสนา และก็ศึกษาคำสอน ทางพุทธมหายานเนี่ยจะมีสิ่งของเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าทางพุทธมหายานเองเนี่ยค่อนข้างจะเลื่อมใสแล้วก็ด้วยวัฒนธรรม ด้วยความแตกต่างของภูมิศาสตร์และประชากรต่างๆเนี่ยเลยทำให้ทาง ทางเมืองจีนเนี่ยจะมีการสร้างของพวกนี้ไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ อ่าเราเดินดูอยู่รอบๆ ตรงนี้เดี๋ยวจะเจออีกฝั่งละ จะเป็นนางสวเอ้ยนางอัปสรสวรรค์อยู่อีกสาม สามรูป ตอนนี้ก็อย่างที่บอกจะมีหีบสมบัติที่เป็นเหมือนกระถางธูปแล้วก็มีวัชระเราสังเกตด้านขวาด้วยนะครับ อ่าเราวนมาแล้ว ที่นี่ ชาวจีนก็เชื่อกันครับว่าเป็นพุทธองค์ ซึ่งเขาจะเรียกว่าองค์ยูไรอย่างที่เราเห็นกันในหนังจีนนั่นแหละ องค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์ปัจจุบัน แต่ก็เดี๋ยวแต่ก็จะมีพระศรีสักยมุนีที่เราสามารถเห็นได้ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับของประเทศไทยเล่งเน่ยยี่สองจะเห็นชัดมีสามองค์พุทธเจ้าที่ทางพุทธพุทธมหาเอ้ยพุทธศาสนานิกายมหายานนับถือ ฝากภาพสุดท้ายของพระใหญ่ให้ดูก่อนแล้วกันฮะว่าอลังการงานสร้าง เดี๋ยวพบกันตอนหน้าเป็นตอนสุดท้ายนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
แล้ว สุดยอดสุดยอดกินที่ไหนก็นิ่ม
ใช่
เจ๋งเจ๋งชอบชอบอร่อย